วันนี้เราจะมาทำกาแฟเย็นดื่มกันนะคะ โดยใช้กาแฟสดนะคะจากหม้อต้มกาแฟค่ะ หนึ่งชุดจะประกอบด้วยเตาไฟฟ้าขนาดเล็ก เหยือกสำหรับใส่น้ำ ชั้นกรองไส้กาแฟบด เหยือกเก็บน้ำกาแฟพร้อมดื่ม วิธีต้มนะคะ ให้เติมน้ำลงไป สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ ในเหยือกใส่น้ำ จะใช้เป็นกาแฟสดนะคะ ที่บดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ให้เต็มถ้วยชั้นกรองกาแฟนะคะ แล้วก็นำไปวางบนเหยือกน้ำนะคะ ใช้กระดาษกรองวางด้านบนของกาแฟนะคะ ใช้เหยือกเก็บน้ำกาแฟนะคะ วางด้านบน แล้วก็หมุนให้แน่น ปรับระดับความร้อนของเตาไฟฟ้าไปที่ระดับสามนะคะ ไม่สัมผัสโดนเตาไฟฟ้าขณะต้ม เพราะว่าเตาไฟฟ้าจะมีความร้อน ด้วยแรงดันของน้ำที่อยู่ในเหยือกด้านล่างนะคะ จะผ่านชั้นกรองกาแฟขึ้นมาอยู่ในเหยือกด้านบน จากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ กาแฟที่ได้เดี๋ยวเราจะไปทำกาแฟเย็นกันนะคะ โดยใช้นมข้นหวาน ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ผสมกับครีมเทียมพร่องไขมัน ยี่สิบห้า มิลลิลิตร คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็นำไปใส่แก้วขนาดใหญ่นะคะ สำหรับไว้ชงกาแฟ ใช้กาแฟสดที่เราต้มได้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใส่กาแฟลงไปผสมกับนมที่เตรียมไว้ค่ะ คนให้กาแฟกับนมเข้ากันค่ะ สูตรนี้จะได้รสชาติกาแฟที่เข้มข้นนะคะ นำกาแฟที่ได้นะคะ ใส่แก้ว ใส่น้ำแข็ง พร้อมดื่มได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ